สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องอาซ้อติดปั่นกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันในเกมสาวนาเกลือนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะอาซ้อนะจะไปเบทที่ สี่สิบ บาทนะ แล้วก็ซื้อฟิวเจอร์ไป สองพัน บาทนั่นเองนะคะ เราได้หมดฟรีนะคะ ทั้งหมด สิบ รอบนะทุกคนค่ะ เราไปเริ่มกันเลยค่ะ วันนี้นะคะสาวนาเกลือของเรานะคะ จะแตกหรือจะไม่แตกนะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเรามารอรุ้นกันแล้วก็สรุปกันท้ายคลิปเนาะ แต่ตอนนี้นะคะหมุนมาห้ารอบนะคะ เพิ่งได้ไปหนึ่งร้อยหกสิบแปดบาทนะ เอ้ยได้ไปสองร้อยแปดบาทนั่นเองนะคะ ได้มาอีกหนึ่งร้อยเก้าสิบสองบาทค่ะ เหลืออีกสามรอบนะคะ ได้ไปอีกหนึ่งร้อยสิบสองบาท สองรอบสุดท้ายนะคะ หนึ่งรอบ รอบสุดท้ายแล้วนะคะทุกคน ได้มาอีกแปดสิบบาทค่ะ เราได้เงินรางวัลรวมไปทั้งหมดนะคะ ห้าร้อยเก้าสิบสองบาทนั่นเองนะคะ ก็ถือว่ารอบนี้นะคะ เราไม่ได้ เราไม่ได้ทุนคืนนะคะทุกคนค่ะ ก็ไปกันต่ออีกสักหนึ่งรอบนะคะ เบ็ดเท่าเดิมเลยนะคะ สี่สิบบาทนะ แล้วก็ซื้อฟิวเจอร์ไป สองพัน บาทค่ะทุกคน รอบนี้นะคะ เราจะได้กำไรไหมคะทุกคนค่ะ เหลืออีกเจ็ดรอบค่ะ ได้มาอีกหกสิบสี่บาท มาอีกหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ แล้วก็แตกไปอีกแปดร้อยสิบหกบาท เราได้เงินรางวัลก้อนโตนะคะ ทุกคนได้มา หนึ่งพัน บาท โอเคค่ะ เหลืออีกหกรอบนะคะ ตอนนี้ตัวคูคูณสิบสี่แล้วนะคะ แตกใหญ่มาแล้วค่ะ ได้เป็นเงินรางวัลก้อนโตนะคะ เมื่อกี้น่าจะพันกว่าบาทเลยนะทุกคน ได้ไปทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสอง บาทนะคะ เหลืออีกห้ารอบนะคะ เราได้มา สามร้อยแปดสิบสี่ บาทค่ะ เหลืออีกสี่รอบนะคะ สามรอบ สองรอบ ได้มาอีกแปดร้อยหกสิบสี่ บาทค่ะ ตอนนี้นะคะ ตัวคูณคูณยี่สิบนะคะ วายมาค่ะทุกคน แตกใหญ่อีกแล้วนะคะ ได้เป็นเงินรางวัลก้อนโตเลยนะทุกคนค่ะ ไม่รู้ว่าจะได้ไปเท่าไหร่นะคะ ไม่ได้ดูเมื่อกี้เนาะ น่าจะได้ สองพัน มั้ง ไม่ถึงได้ไป หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ บาทนั่นเองนะคะ เหลืออีกหนึ่งรอบ รอบสุดท้ายแล้วค่ะ ได้เงินรางวัลรวมไปทั้งหมดนะคะ สี่พันเจ็ดร้อย บาทนะทุกคน ก็ถือว่ารอบนี้นะคะ สองรอบรวมกันเนาะ เราได้กำไรประมาณ เกือบพันเหมือนกันนะ เออ ก็อย่างน้อยก็ได้นะคะทุกคนค่ะ ก็วันนี้นะคะอาซ้อต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย